สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมา Check in ฟินเวอร์ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถประมาณ 3 ชั่วโมงเท่านั้น และผมมั่นใจเลยครับว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดหนึ่งที่เพื่อนๆได้ไปเที่ยวมาแล้วมากกว่า1ครั้งแน่นอน เพราะเต็มอิ่มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมนะครับ ร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆ ฟินสุดๆเลยครับกับทริปนี้ ส่วนจะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ขอมาฝากท้องที่ร้านเตี๋ยวเตี๋ยวนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณวัดถ้ำเขาปูน ริมแม่น้ำแคว เมนูอาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน มีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับ เกาเหลานะครับ เพื่อนๆเลือกได้เลยตามใจชอบ ระหว่างนี้ผมขอ enjoy eating ก่อนนะครับ แต่อร่อยเลยครับ confirm ออกจากร้านเสร็จนะครับ ก็มีน้องหมามาดักรออาหารเลยนะครับ เหมือนมันรู้เลยนะครับเนี่ยว่าแม่ผมเอาอาหารมาให้มันด้วยนะครับ เดินถัดจากร้านเตี๋ยวๆมานะครับ ทางด้านขวามือนะครับ เราก็จะมาเจอจุดชมวิวนะครับ ใกล้ๆคาเฟ่นะครับ ซึ่งจุดนี้เราจะมาพบกับองค์พระสังกัจจายน์นะครับ องค์ใหญ่สีทองที่หันด้านหน้านะครับ ไปสู่โค้งแม่น้ำแคว ยังไงนำบุญมาฝากเพื่อนๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ไหว้พระเสร็จนะครับ เราก็มาที่ W Story Cafe คาเฟ่สีขาวหลังน้อย รับวิวโค้งแม่น้ำ สวยสุดๆเลยครับเพื่อนๆ กาแฟเย็นสดชื่นนะครับ ทานคู่กับช็อกโกแลตเค้กนะครับ อร่อยเข้ากันสุดๆเลยครับ
กินเลย
แค่ช็อกโกแลตเค้กคงยังไม่พอครับ ต้องแมคคาเดเมียเค้กด้วย อร่อยฟินสุดๆเลยครับเพื่อนๆ ฟินสุดๆเลยครับ กับราคาอาหารก็ไม่แพงนะครับ แถมวิวนี่สุดยอดจริงๆ แม่ผมนี้ถ่ายรูปไปหลาย take เลยครับ เพราะวิวตรงนี้มันเป็นจุดอยู่บริเวณโค้งน้ำพอดีนะครับ รูปถ่ายออกมานะครับ สวยทั้งนั้นเลยครับ น้องอาโยฝากบอกนะครับ ว่าเพื่อนๆห้ามพลาดกับที่นี่เด็ดขาด W Story Cafe หลังจากอิ่มท้องแล้วนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาทำบุญต่อที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ ซึ่งวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนี้นะครับ อยู่ห่างจากคาเฟ่ที่เราไปมาสักครู่นี้ประมาณ 20 กิโลเมตรเท่านั้น โดยเพื่อนๆหากต้องการแก้ปีชงนะครับ สามารถมาทำบุญได้ที่วัดแห่งนี้ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของวัดเมตตาธรรมก็คือ องค์พระแม่กวนอิมปางพันมือ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ องค์พระแม่กวนอิมสวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมมาที่วัดแห่งนี้ให้ได้นะครับ เพราะที่นี่เป็นหนึ่งอีกสถานที่ที่หลายๆคนยังไม่ค่อยทราบครับ อันซีนจริงๆเลยครับ ตกเย็นแล้วต้องมาฝากท้องที่เลยครับ ร้านคีรีมันตรา ร้านอาหารชื่อดังนะครับ ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งที่ร้านนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับกว้างขวางมาก พนักงานบริการอาหารด้วยความรวดเร็วนะครับ และที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากอาหารอร่อยแล้ว วิวที่นี่ก็สวยสุดๆเช่นกัน ส่วนนี้ก็เป็นเมนูอาหารที่เราสั่งมาในค่ำคืนนี้ครับ ทานอาหารเสร็จแล้วขอลงมาเดินยืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับ ซึ่งที่นี่ตอนกลางคืนมีการประดับประดาไฟตามต้นไม้ต่างๆนะครับ สวยมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปถ่ายรูปนะครับ มีความสวยไปอีกแบบระหว่างรูปตอนถ่ายกลางวันกับรูปถ่ายกลางคืน สำหรับคืนนี้ฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ Good Morning เช้าวันใหม่นะครับ พวกเราได้มาพักที่โรงแรม Good Time Resort นะครับ อยู่ริมแม่น้ำแคว บริเวณจุดทานอาหารเช้านะครับเพื่อนๆ ก็จะอยู่ริมแม่น้ำแควเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าดีมากๆเลยครับ ระหว่างนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับ ว่าร่มรื่นสวยงามขนาดไหน ยังไงเพื่อนๆนะครับ หากไม่มีที่พักหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนหากมากาญจนบุรี ขอแนะนำที่นี่เลยนะครับ Good Time Resort จังหวัดกาญจนบุรีครับ
แม่มีหมายด้วยแม่
ตอนนี้ก็คุณแม่ก็กำลังเพลินกับการดูต้นไม้นะครับ ระหว่างที่เรากำลังจะเดินไปรับประทานอาหารเช้านะครับ ก็มีต้นไม้แปลกๆมากมายนะครับ ที่เราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ สีสันสดใสครับ ซึ่งอาหารที่นี่นะครับเพื่อนๆเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ มีทั้ง American breakfast แล้วก็อาหารไทยนะครับ ซึ่งราคาก็รวมอยู่ในค่าห้องเรียบร้อยแล้ว อาหารละลานตามากๆเลยครับ เดี๋ยวยังไงตอนนี้ผมขอ enjoy eating กับการทานอาหารเช้าแสนอร่อยก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์ครับ แล้วก็ไปเที่ยวกันต่อเลยครับ
มันเลือกได้
ที่ระลึกก่อนกลับสักหนึ่งรูปแล้วกันครับ ต่อมาระหว่างขากลับนะครับ เราก็ได้มาที่สุสานทหารพันธมิตร ดอนรัก ซึ่งที่นี่นะครับ เป็นที่บรรจุศพนะครับ ทหารกว่า 7,000 คนนะครับ ในระหว่างที่มีการสร้างรถไฟนะครับ สายมรณะจากไทยไปพม่านะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับ ก็สัมผัสได้เลยครับ ถึงความเศร้านะครับ ความหดหู่ เพราะว่าพอเรามาเห็นหลุมศพร่วม 7,000 ศพนะครับ ที่ถูกฝังไว้ที่นี่นะครับ มันก็แสดงถึงความโหดร้ายในอดีตครับ ที่เชลยเหล่านี้นะครับ ต้องมาเสียชีวิตในระหว่างการสร้างสะพานรถไฟสายมรณะจากไทยไปพม่า ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าหลุมศพเหล่านี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนนะครับ ถึงความโหดร้าย และก็ไม่อยากจะให้เกิดความรุนแรงเฉกเช่นในอดีตอีก และสิ่งหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งที่สะพานแห่งนี้นะครับ ในทุกๆปีก็จะจัดการแสดงแสงสีเสียงนะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว เพื่อให้เราระลึกถึงความโหดร้ายและความสูญเสียในอดีต และย้ำเตือนว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ขอถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ เป็นที่ระลึกก่อนกลับกรุงเทพ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมในวันนี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ